สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ขายอยู่ที่ตลาดนัดวินเทจพนมสารคามวันนี้ก็ทำไปลุ้นไปว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่าเรดาร์ดูถี่ยิบเลยค่ะ
และ เปิด
และสรุปวันนี้ก็คือรอดนะคะวันนี้ขนมครกยังไม่ทันสุกลูกค้าก็มานั่งรอแล้วนะทุกคนบิลแรกวันนี้ก็คือ
และ เปิด
5 กล่องไปเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดบิลแรกบิลต่อๆไปก็คือตามติดมาเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ขายดีมากๆเลย ก็คือวันนี้ขายดีทุกไส้เลยนะคะ โดยเฉพาะไส้ข้าวโพดไส้มะพร้าวทำออกไปก็คือขายหมดตลอดเลยไม่ต้องรอนานก็บอกแล้วใครที่เคยกินไส้มะพร้าวแล้วจะติดใจ ขนาดแม่ค้ากินแล้วยังติดใจเลยนะทุกคน และวันนี้ก็แอบชิมไส้มะพร้าวไปหนึ่งคู่คืออร่อยแล้วฟินมากๆเลยค่ะ แต่กินมากไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูง และวันนี้ก็คือทำ10เตาเลยนะก็คือทำ10เตาไม่ได้พักเลยนะ ตั้งแต่เริ่มยืนทำตั้งแต่2โมงครึ่งไปถึง1ทุ่มเหนื่อยไหมก็คือเหนื่อยค่ะ แต่เวลาเห็นเงินแล้วหายเหนื่อยและวันนี้เตาเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ เตาไม่มีการติดสักเตาหนึ่งเลยค่ะคือยกออกได้สบายเลยค่ะอันนี้ก็คือแผนกขายนะคะ ทั้งตัดทั้งขายไปเลยค่ะอันนี้ก็น่าจะประมาณ3โมงครึ่งลูกค้าก็เริ่มมาเดินกันแล้วนะทุกคนและถ้าใครเตรียมของตั้งร้านเสร็จก็คือได้เปรียบก่อนนะ เพราะว่าได้ขายก่อนอากาศวันนี้ก็คือร้อนมากๆเลยนะทุกคนทีแรกก็คิดว่าไม่รอดแล้วอันนี้เตาสุดท้ายค่ะ เราก็เทข้าวโพดจุกๆไปเลยค่ะเหลือไปก็เอาไปทิ้งอยู่ดีก็เลยเทให้มันหมดไปเลยค่ะตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆก็คือขายหมดแล้วนะคลิปจบแล้วนะฝันดีค่ะ